สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปรินกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ปรินจะมานำเสนอ NGINX App Protect ค่ะ เนื่องด้วยการให้บริการและการพัฒนาแอปพลิเคชันแบบยุคใหม่ หรือที่เรียกกันว่า Modern Application นั้น ถูกนำไปพัฒนาและให้บริการบนสภาพแวดล้อมคอนเทนเนอร์กันมากในปัจจุบัน นอกจากประโยชน์ที่จะได้รับจากการให้บริการและก็พัฒนาแอปพลิเคชันแบบยุคใหม่บนคอนเทนเนอร์แล้วนั้น การรักษาความปลอดภัยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากค่ะ ซึ่งการรักษาความปลอดภัยภายนอกสภาพแวดล้อมของคอนเทนเนอร์ด้วยเครื่องมือแบบเดิมๆ หรือวิธีการป้องกันแบบเดิมๆ อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการในสภาพแวดล้อมของคอนเทนเนอร์อีกต่อไปแล้วนะคะ และในวันนี้เรามีวิทยากรกิตติมศักดิ์ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดให้กับแอปพลิเคชันบนคอนเทนเนอร์ด้วย NGINX App Protect ค่ะ ขอเชิญไปพบกับคุณสุภชัยจตุรพรม Pre-Sale Engineer จากแบรนด์ F5 กันค่ะ
โอเคครับก็ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับน้องปรินนะครับแบบนี้ผมสุภชัยจรุพรหมนะครับ เป็น Pre-Sale Engineer จากทางแบรนด์ F5 นะครับเดี๋ยวผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงเรื่องว่าในมุมของการที่เราจะทำความให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมีความปลอดภัยในมุมของตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยด้วยตัว NGINX App Protect เนี่ย สามารถทำยังไงได้บ้างนะครับสำหรับช่วงแรกเลยเนี่ยเราจะมาคุยกันก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ย เรามีความเสี่ยงอะไรบ้างในการที่จะพัฒนาตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ให้บริการนะครับ ซึ่งด้วยโลกปัจจุบันเองเนี่ยครับตัวองค์กรต่างๆเนี่ยครับมีการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันแล้วก็มีการที่จะในการ move ตัวออกไปเป็นลักษณะของตัวสิ่งที่เรียกว่า Digital Transformation นะครับซึ่งตัวแอปพลิเคชันเหล่านี้ก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบในการที่จะ เป็นการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันแบบใหม่นะครับซึ่งในมุมของตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยก็จะมีในมุมของตัวที่เป็น Data ข้อมูลของลูกค้าเองนะครับที่ต้องถูกปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบต่างๆนะครับ Data Sensitive ของตัวแอปพลิเคชันเหล่านี้ จะทำยังไงในการป้องกันนะครับในมุมของการใช้งานตัวแอปพลิเคชันที่ไปติดตั้งบนสิ่งที่เรียกว่า Multi Cloud ครับ ในมุมของ Multi Cloud เองเนี่ยมันคือ Infrastructure ที่มีความแตกต่างนะครับและเราจะจัดการตัวแอปพลิเคชันเหล่านั้นน่ะบน Multi Cloud ได้ยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของ Security ด้วยความปลอดภัยของแอปพลิเคชันเหล่านั้นเนี่ย เป็นความท้าทายที่ทุกองค์กรต้องเจอครับและสุดท้ายในมุมของตัวที่เป็น API ครับ ในมุมของ API เนี่ย เนื่องด้วยตัวแอปพลิเคชันนะครับมีการสื่อสารกันด้วยภาษาที่เรียกว่า API นะครับงั้นเราจะจัดการเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรแล้วก็การใช้งานตัวแอปพลิเคชันให้เหมาะสมกับแอปพลิเคชันแต่ละรูปแบบต่างแตกต่างกันเนี่ยทำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เริ่มแรกเลยครับ ปัจจุบันเองเนี่ยมีผลสำรวจออกมาครับว่า ทาง Gartner เองเนี่ยมีการคาดการณ์หรือมีการ forecast กันว่าในปี 2023 ครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่เป็นลักษณะของ Production เนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนนะฮะปรับเปลี่ยนไปเป็นคอนเทนเนอร์นะครับมากกว่า 70%เลยนะครับ แต่ผลสำรวจล่าสุดนะครับเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเขาบอกว่าจากผลสำรวจของฝั่งที่เป็น Dev หรือ DevOps นะครับคนที่เขาพยายามตัวผลักดันตัวแอปพลิเคชันเนี่ยให้เป็นในรูปแบบของคอนเทนเนอร์เนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของ Security ครับมากกว่า 94%ที่มีการสำรวจออกมาเลยนะครับทำให้การ develop หรือว่าการดันตัว production ที่เป็นลักษณะของแอปพลิเคชันในมุมของคอนเทนเนอร์เนี่ย ถูก delay มากกว่า 44%ครับ ทำให้ในมุมของการให้บริการหรือความคิด innovation ใหม่ๆเนี่ยเกิดการ delay ครับทำให้การให้บริการในมุมของตัว service ต่างๆเนี่ยหยุดชะงักนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ความท้าทายในมุมของการที่การพัฒนาตัวแอปพลิเคชันในมุมของคอนเทนเนอร์ครับในปัจจุบันนะครับ นอกเหนือจากความท้าทายนะครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วเนี่ยครับเรื่องของช่องโหว่ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับก็มีผลเหมือนกันนะครับ ในการรักษาความปลอดภัยของตัวแอปพลิเคชันเนี่ย เราก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการจัดการบริหารจัดการในมุมของตัวที่เป็น เรื่องของ Security ครับซึ่ง ต้องบอกว่าจากสถิติแล้วเนี่ยในช่องโหว่นะครับในการประกาศช่องโหว่ออกมาต่างๆเนี่ยจะถูก discover หรือค้นหานะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือบอทเองก็ดีเนี่ยครับ ในมุมของการหาตัวที่เป็นช่องโหว่เนี่ยมันมีความต้องบอกว่ามันมีความ หลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบอทเองเรื่องของคนเองในการที่จะโจมตีในมุมของแอปพลิเคชันเหล่านี้ แล้วก็พยายามที่จะหาค้นหาช่องโหว่ต่างๆออกมานะครับ แล้วในมุมของผู้ให้บริการเองเราจะ ต้องจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะครับ แล้วเราสามารถที่จะค้นหาปัญหาเหล่านั้นได้เร็วมากน้อยแค่ไหนครับ ในมุมตรงนี้เองนะครับ ที่จะเกิดความท้าทายสำหรับผู้ให้บริการนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับในซอฟต์แวร์ในปัจจุบันเองเนี่ยเรื่องของช่องโหว่ต่างๆเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้เกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งนะครับ factor หรือว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเนี่ยทำให้เกิดช่องโหว่ของแอปพลิเคชันครับ อันแรกเลยฮะเรื่องของ operating system หรือระบบปฏิบัติการที่แอปพลิเคชันไป ติดตั้งอยู่เกิดช่องโหว่ก็อาจจะทำให้ตัวแอปพลิเคชันนั้นอ่ะเกิดช่องโหว่ได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของตัว App Server ต่างๆนะครับเกิดช่องโหว่หรือในมุมของตัว Library ที่ทางผู้พัฒนาเองเนี่ยหยิบนำมาใช้งานนะครับ ตรงช่องโหว่เหล่านั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แอปพลิเคชันของเราเกิดช่องโหว่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า third party ต่างๆนะครับเพื่อมา ประติดประดอยนะครับให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่ทำงานได้ก็จริงอยู่ครับแต่ Third Party เหล่านั้นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัว แอปพลิเคชันของเราเนี่ยเกิดช่องโหว่ได้เหมือนกันนะครับแล้วนอกเหนือจากเรื่องของช่องโหว่ต่างๆที่มีหลายองค์ประกอบแล้วเนี่ย ปัจจุบันเองเนี่ยครับเราจะมีการจัดอันดับหรือว่าในมุมของความเสี่ยง 10 อันดับนะครับในการถูกโจมตีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำในมุมของ cross site script การทำ SQL inject ต่างๆหรือในมุมของ เรื่องอื่นๆในมุมของในเรื่องของตัวที่เป็น security นะครับ อันนี้ก็ทำให้ ในการบริหารจัดการเรื่องของตัว security หรือว่าความปลอดภัยของแอปพลิเคชันนั้นค่อนข้างยุ่งยากนะครับสำหรับคนพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับพอเรามาดูสถิตินะครับจากการที่จะมีการประกาศตัวช่องโหว่ออกมาครับในแต่ละปีตั้งแต่ปี 2014 ครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย ในการประกาศตัวที่เป็นช่องโหว่ต่างๆเนี่ยเริ่มเวลาเนี่ยเริ่มน้อยลงเรื่อยๆครับจนถึง ต่อวันหรือว่าต่อชั่วโมงเนี่ย9ถึง12 ชั่วโมงเนี่ยจะถูกประกาศตัวช่องโหว่ออกมาใหม่ๆครับทำให้เราเห็นเลยว่าในการที่จะป้องกันตัว security หรือว่าช่องโหว่ปิดช่องโหว่ต่างๆให้กับแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นหลักชั่วโมงเลยครับ งั้นในแง่มุมของการจัดการเรื่องของแอปพลิเคชันมันค่อนข้างยากเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับในการป้องกันตัว ช่องโหว่ต่างๆนะครับ แล้ว พอมาเข้ามาดูจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของการพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ปัจจุบันเองเนี่ยเราอาจจะไม่เจอว่าเราถูก ติดตั้งหรือว่าถูก assign ตัว security หรือว่าความปลอดภัยเข้าไปในการพัฒนาซอฟต์แวร์เลยนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า developer หรือว่า DevOps เนี่ย จะค่อนข้างมีอย่างมากอยู่นะครับแต่ในมุมของ security เนี่ยอาจจะมีแค่คนเดียวนะครับทำให้การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีความปลอดภัยเนี่ย ในการที่จะ deliver ตัวแอปพลิเคชันบนขึ้น production แล้วเนี่ยเรื่องของ security เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ช้าครับเพราะว่าคนที่เข้ามาดู ในมุมของ security เองเนี่ยครับมีแค่ไม่กี่คนเอง นะครับในการพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วเราจะ protect ตัวแอปพลิเคชันได้อย่างไรล่ะครับถ้าเกิดมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ ทั้ง ตัวช่องโหว่ที่มีความเร็วนะครับในการที่จะ ต้องบอกว่า release ออกมาเปิดเผยออกมาแล้วตัวแอปพลิเคชันเองก็ต้องมีความเร็วในการที่จะพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ สามารถที่จะตอบโจทย์ในมุมของตัว business เองครับ อันแรกเลยคือเราต้องหา ตัวอะไรบางอย่างเพื่อมาป้องกันตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับอันแรกก็คือเรื่องของช่องโหว่นะครับเรื่องของ Active นะครับ Active การโจมตีต่างๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีการโจมตีแบบใหม่เราจะหาอะไรเพื่อมา detect ตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงต่างๆในการที่จะ address นะครับในมุมของ compliance ต่างๆมาตรฐานต่างๆที่เราต้อง comply นะครับเพื่อให้ตรงตาม standard ของแอปพลิเคชันที่ต้องขึ้นไปให้บริการนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยแอปพลิเคชันที่มีความเสี่ยงนะครับหรือว่าต้องการความปลอดภัยมากที่สุดคือเรื่องของ financial หรือการเงินนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่เรื่องของ trading ก็ตามครับ เห็นไหมครับ ถ้าในมุมของ Security ถ้าเกิดว่าเราใช้แอปพลิเคชันแล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัย เราจะอยากใช้หรือเปล่า ครับผมแล้ว Web App Firewall ตัวไหนที่จะมีประสิทธิภาพที่ดี และมีความรวดเร็วในการที่จะป้องกันตัวแอปพลิเคชันของเราครับ ตัว NGINX เองเนี่ยมี Product นะครับที่ชื่อว่า NGINX App Protect ครับ ตัว NGINX App Protect เนี่ยเป็นตัว Web App Firewall ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ การป้องกันความปลอดภัยที่มั่นคงนะครับ และดีที่สุดนะครับในมุมของการป้องกันตัวที่เป็นเว็บแอปพลิเคชันของเรานะครับ เราสามารถเอาตัว NGINX App Protect เนี่ยไป build in นะครับติดอยู่กับแอปพลิเคชันแบบใหม่ หรือเรียกว่า Modern Application นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่า Pipeline ครับ CI/CD ให้กับตัวที่เป็น Life Cycle ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ งั้นแปลว่าในมุมของตัวที่เป็น Web App Firewall แบบใหม่เนี่ยมันคือตัว NGINX App Protect นะครับ ซึ่งในมุมของฟีเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับตัว NGINX App Protect เองเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยครับจากทาง F5 นะครับตัวที่เป็น Advanced Web App Firewall Technology ครับที่จะเข้ามาเติมเต็มในมุมของตัวที่เป็น Modern Application ครับป้องกันในเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือในมุมของ Layer 7 นะครับ Attack ต่างๆนะครับ เรามาดูอันแรกเลยครับ ก็คือในมุมของการป้องกัน Application Layer ครับหรือ Layer 7 นะครับในการป้องกันตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ในมุมของการ Compliance OWASP Top 10 นะครับ เรื่องของ Compliance Regular ต่างๆ ที่เป็น Standard นะครับ ที่เราต้อง Compliance เพื่อให้แอปพลิเคชันของเรามีมาตรฐานที่ดีนะครับในการให้บริการ ในมุมของ API Security ล่ะนะครับ ตัว App Protect เองก็มีบทบาทในมุมของการป้องกันตัว API ให้เหมือนกันนะครับ การบล็อกหรือว่าอนุญาตให้ใครสามารถที่จะเข้ามาใช้งานตัวแอปพลิเคชันของเราได้ ตรงนี้ก็มีบทบาทเช่นกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยครับในการป้องกัน Data Sensitive ต่างๆ หรือความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันนะครับ ตัว App Protect ก็ช่วยตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ในมุมของการไป build in หรือว่าการไปติดอยู่กับแอปพลิเคชันแบบใหม่ หรือว่าเรียกว่า Modern Application เองเนี่ย เนื่องจากตัว NGINX เองเนี่ยครับเราเป็นต้องเรียกว่าเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับเป็น number one ในการที่ผู้ให้บริการเนี่ยนำ NGINX ไปใช้งาน เพื่อให้แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ในแง่มุมของการ integrate เข้ากับตัว NGINX เองเนี่ยครับ NGINX App Protect ก็สามารถที่จะ integrate และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ในการสามารถที่จะมีมุมในการ deploy ที่แตกต่างนะครับ แล้วก็เรื่องความเร็วนะครับที่นอกเหนือ ในจากตัวแอปพลิเคชัน Firewall ตัวอื่นๆนะครับ เรื่องของ Lightweight เองก็ดีนะครับ เรื่องของ Performance เองก็ดีนะครับ สุดท้ายครับในมุมของการไปเป็น CI/CD pipeline หนึ่งนะครับ ในมุมของ รูปแบบในการพัฒนาซอฟต์แวร์ Life Cycle นะครับ เราก็สามารถที่จะเอา NGINX App Protect Policy เนี่ยเข้าไปอยู่ใน pipeline ตัวหนึ่งนะครับ เป็น policy หนึ่งที่ถูกเขียนไว้ เป็นลักษณะของ Declarative Policy ครับ Integrate ร่วมกับ รูปแบบในการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ในมุมของ Reduce Cost ต่างๆ ในมุมของการที่จะ invest ตัว Security เข้าไปใน รูปแบบหรือว่าวิธีการกระบวนการในการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องของ deployment กันบ้างนะครับ ในมุมของ App Protect เองเนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งไว้บนตรงไหนได้บ้างนะครับ อันแรกเลยคือเราสามารถติดตั้งตัว NGINX App Protect เนี่ย ลงไปบน NGINX Plus นะครับ โดยที่ NGINX Plus เนี่ยอาจจะทำหน้าที่ในมุมของ Software Load Balancing เราก็สามารถที่จะเอาตัว NGINX App Protect เนี่ยติดตั้งไปบนข้างหน้าที่เรียกว่า Software Load Balancing ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่คนจะเข้ามาใช้งานเนี่ยก็ต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่า Load Balance ข้างหน้าก่อน แล้วก็ enable ตัว ความปลอดภัยไว้นะครับ ด้วยใช้ตัว NGINX App Protect นะครับ ในมุมต่อมาพอเข้าลึกเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันมากขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะ deploy ตัว NGINX App Protect เนี่ยเข้าไปอยู่เป็นลักษณะของตัวที่เรียกว่า API Gateway นะครับบนตัว NGINX Plus ที่ทำหน้าที่เป็น API Gateway ให้กับตัว API Endpoint ต่างๆ ได้นะครับ หรือในมุมของการที่จะไปติดตั้งไปบน Ingress Controller นะครับ App Protect สามารถที่จะไปติดตั้งบน Ingress Controller ให้กับฝั่งที่เป็นโลกของ Kubernetes นะครับ ผมอธิบายนิดนึงฮะ Ingress Controller คืออะไรนะครับ Ingress Controller เนี่ยมันคือประตูทางเข้านะครับของโลกที่อยู่ข้างนอกกับโลกของในคอนเทนเนอร์นะครับ งั้นประตูทางเข้าตรงนี้ถ้ามีความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะมั่นใจได้เลยครับว่าแอปพลิเคชันที่อยู่ข้างในคอนเทนเนอร์เหล่านั้นเนี่ย มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยตัว App Protect สามารถที่จะ deploy ในรูปแบบของลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าคอนเทนเนอร์ได้ครับ งั้นแปลว่าเวลาที่ตัวแอปพลิเคชันที่เป็นรูปแบบของคอนเทนเนอร์คุยกัน อาจจะคุยกันผ่าน App Protect นะครับ งั้นการสื่อสารระหว่างแอปพลิเคชันนะครับเกิดช่องโหว่เราก็สามารถที่ปิดช่องโหว่ตรงนี้ได้ในระดับที่เป็นคอนเทนเนอร์หรือ microservice ข้างในได้เลยครับโอเคครับหลังจากที่เราดูเรื่องของการ deployment ไปแล้วครับว่าตัว NGINX App Protect เองเนี่ยสามารถที่จะ deploy ตั้งแต่ ข้างหน้าครับจนถึงข้างใน microservice เลยเนี่ย พอเรามาดูแล้วเนี่ยอีกคุณสมบัติหนึ่งของตัว NGINX App Protect เองเนี่ยเราสามารถเป็นลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า Security as a Code ได้นะครับซึ่งไอ้ตรง Security as a Code มันคืออะไรครับ มันคือการที่เราสามารถที่จะ inject หรือว่าใส่ความปลอดภัยเนี่ย เข้าไปนะครับในรูปแบบของโค้ดแล้วก็ไปอยู่ในมุมของสิ่งที่เรียกว่า CI/CD pipeline นะครับ ก็ทำให้ง่ายในการบริหารจัดการในเรื่องของ Security ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำการผลิตตัวแอปพลิเคชันจนถึงปลายน้ำเลย จนถึง Production เลยนะครับ พอเรามองลึกเข้าไปที่ตัว App Protect เองเนี่ยนะฮะลองดูจากทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยตัว policy นะครับหรือว่า security policy ต่างๆเนี่ยจะถูกเขียนหรือถูกพัฒนาในรูปแบบของ JSON format นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปเก็บไว้ใน GitHub ได้ หรือว่าในมุมของสิ่งที่เรียกว่า control version ของแต่ละที่นะครับของผู้พัฒนาของแต่ละทีมได้นะครับ งั้นแปลว่าในมุมของ security จะถูกเขียนในรูปแบบของไฟล์ configuration ในรูปแบบของ JSON ได้เลยนะครับ ส่วนในการ integrate เข้ากับมุมของการลักษณะของ pipeline ต่างๆของ CI/CD ในมุมของ Jenkins เอง หรือในมุมตัวอื่นๆเองนะครับ เราก็สามารถที่จะดึงไฟล์ configuration เหล่านั้นไป deploy นะครับทำการ deploy ทำการ test จนมั่นใจแล้วครับว่าโอเคแอปพลิเคชันของเรามีความปลอดภัย แล้ว policy หรือว่านโยบายของตัว App Protect หรือ Security Policy เนี่ยมีความ stable หรือว่ามีความเสถียรแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือขึ้น Production ครับ งั้นแปลว่าในมุมของการพัฒนา Life Cycle ต่างๆนะครับทีม Security อาจจะทำ Policy นะครับไว้รอนะครับฝั่งแอปพลิเคชันคนที่พัฒนาแอปพลิเคชันก็จะโฟกัสเฉพาะการพัฒนาแอปพลิเคชัน ส่วนคนที่เป็น Security เขาจะโฟกัสเฉพาะเรื่องของ Security Policy นะครับแบ่งหน้าที่กันทำงาน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับและปลอดภัยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าในมุมของการพัฒนาแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะใส่สิ่งที่เรียกว่า security as a code ลงไปในมุมของตัวที่เป็นโค้ดการพัฒนาโค้ดได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับสรุปเลยนะฮะ F5 NGINX App Protect ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยคือ ความปลอดภัยที่มากที่สุดนะครับให้กับแอปพลิเคชัน อันที่ 2 คืออะไรครับ ในมุมของการที่จะเข้าไปช่วยในการพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ง่ายนะครับ สามารถที่จะ embedded เข้าไปได้เลย แล้วก็สามารถที่จะในมุมของ CI/CD pipeline นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ friendly อยู่แล้วนะครับ ในการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบใหม่นะครับ สามารถที่จะเอา Security เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในมุมของการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบใหม่ได้อย่างลงตัวครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
หากลูกค้าท่านใดสนใจโซลูชันของ F5 Networks สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ www.vstecs.co.th หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่อีเมล f5@vstecs.co.th หรือโทร 020329999 ทางทีมงาน VST ECS ประเทศไทย พร้อมยินดีให้บริการค่ะ